พระเอกหมอลำที่มีเรื่องกับ ไอ้โจ้สาวน้อยเพชรบางแพงนะ
ไม่รู้จัก
พระอภัยมณีน่ะได้ฟังเพลงมันบ่
ฟังแต่ว่าไม่ได้จำหน้าคนร้อง
เงือกสิขอร่วมทางกับอ้ายนะ
อืม เฮ้ย เอาซาลาเปาไปกินเหรอ เนี่ยบอกไม่กิน
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว ไม่ใส่ ที่เป็นเบาหวานไม่ใส่ แดกของหวานเห็นของหวานสั่นใส่ยิ่งกว่าอะไรอีก
อันนั้นมันความอยากกิน
ลูกไปกิน
เขาบอกว่าช่วงนี้อยากแต่ของหวานเมื่อตอน
ลูกกินข้าว
เมื่อตอนเบรกก็มีช็อกโกแลต
ก็ของหวานนี่ไม่กินสักที
แก่แล้ว หมดยุคแล้ว
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนาะ จุ๊บยังไม่ให้จุ๊บเลยตอนเนี้ย มาม้ามึงอะ จุ๊บยังไม่ให้จุ๊บเลยตอนเนี้ย
หมดวัยแล้ว
ให้กอดก็ดีแค่ไหนแล้ว
หมดวัยแล้ว
กอดทั้งบัดที่มาน่ะทั้งกอดทั้งหอมทั้งจูบ น่าลูกเนาะ
เอ้ยทำไมมันเป็นน้ำของเราวะ ของคาวแล้วก็ตบด้วยของหวาน
ที่หนูอ่ะที่หนูทั้งกอดทั้งหอมทั้งจุ๊บ
แรปปิด
หนูไม่ให้จุ๊บก็จะจุ๊บหนู
หัวก็ต่อยแม่งเลย
ใช่ไหมใช่ไหมหนูไม่ยอมให้หมาหมาจุ๊บหมาหมาก็เลยไปบังคับจุ๊บหนู
ซาลาเปาแรบบิทใจครีมแซ่บ
หนูรักแต่ป๊าป๊าบอกเลยว่าหนูรักแต่ป๊าป๊า
ไส้แน่น
ลูกจะรีวิวทุกอย่างก็ไม่ได้นะ
อร่อยไง เผ็ดด้วยอร่อยด้วย
ฉันถามหน่อยเธอกินอะไรไม่อร่อย
ไม่มี ยังไม่ได้กินแกงเห็ดเผาะเลยว่ะ
วันนี้พูดกันอยู่ว่า
เออพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์วันนี้
กดจะกินอีกแล้ว ทำไมไม่พูด จ้ะ